อะไรอย่างเงี้ยเห็นคนนั่งอยู่ไม่กี่คนเองอะค่ะเขาเลยบอกว่าเนี่ยกำลังดูรายชื่ออยู่ว่าคนชื่อเนี้ยนะใครกันทำไมไม่เคยรู้จักชื่อไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้จักชื่อไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเป็นใคร แกเลยถามว่าชื่ออะไรเขาก็เลยบอกว่าชื่อนี้นามสกุลนี้แกก็เลยเข้าไปบอกว่าเอ้าก็ยายนี่ไงยายก็ชื่อนี้ยายนี่แหละอย่างเงี้ยเขาบอกว่า นั่นแหละผมนะ พยายามถามใครก็ไม่มีใครรู้คือแม่เนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านของยายเนี่ยตอนที่แบบ10 กว่าปีที่ผ่านมาเองคือมันไม่นานแล้วเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาโตขึ้นมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยรู้จักแม่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่ย้ายไปอยู่สกลกับสามีเนาะแล้วทีเนี้ยจนลูกโตจนเรียนจบมหาลัยแล้วถึงย้ายกลับมาอยู่หมู่บ้านของยายอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ย เขาก็เลยไม่รู้จักชื่อแม่กับรู้จักนามสกุลเพราะเป็นนามสกุลพ่อแต่นามสกุลยายเนี่ยเขารู้จักหมดเขารู้จักหมดบ้านนะเพราะว่าแต่ก่อนยายเป็นคนแบบ มีไร่มีสวนเยอะแบบเป็นคน ยาตายายเป็นคนมีแบบชื่อเสียงอะเนาะคือคนรู้จักหมดอะไรเงี้ยเป็นคนมีอะนะบ้านเราอีสานจะเรียกเป็นคนมี เป็นคนมั่งมีอะค่ะและทีเนี้ย เขาก็เลย แม่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยแม่ว่าจะไม่มา แต่เหมือนมีอะไรบอกแม่ว่าไปเถอะไปเถอะคือเขากำลังหารายชื่อเพราะว่าเขาจะ เอาชื่อเนี่ย ไปส่งทางธกส.หรือเปล่าคะที่เขาจะต้องโอนเงินทางรัฐช่วยเงิน ของคนที่มีไร่ยางนะคะมีสวนยางนะคะคือรัฐโอนช่วยแล้วทีเนี้ย คือ เขาก็เลยจะต้องเอารายชื่อที่เขามาขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยแม่เคยไปขึ้นทะเบียนไว้นานแล้วตั้ง 6-7 ปีเขาได้กันทุกปีแม่นะเพิ่งมาได้ปีแรกปีนี้ค่ะคือเขาบอกว่าเขาได้กันทุกปียายนะไม่เคยมาแสดงตัวเลยแต่เคยไปขึ้นทะเบียนไว้กับ เนี่ยแหละแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นชื่อแม่คือมันนานหลายปีเนี่ยเขาก็ไม่รู้ไงคะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงคนชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเวลาเขาประกาศกันอ่ะ ยายก็ไม่รู้สิเพราะว่าแม่น่ะอยู่อีกหมู่บ้านนึงแต่ว่าที่สวนของแกน่ะมันขึ้นอีกเขตนึงไงคะมันขึ้นคนละเขตกันง่ายๆหมู่บ้านตัวเองอยู่หมู่บ้านนึงแต่ว่าดินตัวเองน่ะขึ้นมาเขตนี้อะไรเงี้ยหมู่บ้านนี้ก็เลยต้องรับผิดชอบเขตนี้ไปอะไรเงี้ยค่ะพวก กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย เขาได้กันทุกปีแม่เพิ่งมาได้ปีนี้เป็นปีแรกในการเงินช่วยจากรัฐบาลของคนที่มีสวนยางนะคะ แม่บอกว่าอุ้ยแม่ไม่อยากเชื่อเลยเพราะว่ามีเสียงในหัวบอกว่าไปเถอะไปเถอะ <laughs> อะไรเงี้ยไม่ได้ยินเสียงนะแต่มาในหัวเราบอกว่าไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะแค่ไม่กี่ห่อก็ไปขายเถอะอะไรประมาณเนี้ยแกเลยมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย มันมีเหตุการณ์แบบเนี้ยแสดงว่าเทพเทวดาประจำตัวเราอ่ะเขาคอยดูแลเราอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแกก็แบบไม่อยาก มันเป็นเหมือนปาฏิหาริย์นะเอาง่ายๆแกเลยมาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละค่ะก็เลยบอกว่า เวลาเราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาทำบุญกุศลอะไรก็ตามเราก็เนี่ยแผ่ให้เจ้ากรรมในไม่ใช่เทพเทวดาที่ดูแลคุ้มครองเราหรือว่าเทพเทวดาที่ดูแลคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องเราสามีเราลูกหลานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แผ่ได้หมดเลยคือเขาได้บุญหมดเลยนะคะคือเราเจาะจงว่าเนี่ย คนที่ดูแลคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ยาวมากเลยค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเล่าเรื่องของที่ทางบ้านเขียนมาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่ามีคุณคนหนึ่งบอกว่าเคยไปฝึกจักระเนี่ยที่สหจโยคะเกี่ยวกับการกระตุ้น ปรับกระตุ้นจักระเขาฝึกมาหลายปีแล้วและช่วงสวดพระมหาจักรพรรดิเนี่ยเขาบอกว่าจะมีช่วงกลางกระหม่อมจะเหมือนมีกระแสไฟฟ้าวิ่งอยู่มันจะเป็นตรงนี้นะคะ ศูนย์รวมของจิตนะคะเอาง่ายๆที่รวม <laughs> ไม่ใช่ศูนย์รวมของจิตที่รวมของจิตจิตมันไปรวมอยู่ตรงนั้นมันจะเหมือนที่เราเล่าให้ฟังอะค่ะว่ามันจะรวมหลายที่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังสักนิดนึงถ้าใครที่สามารถดึงกระแสพลังงานได้นะคะจากการฝึกจักระเนี่ย ฟังพระอาจารย์รูปหนึ่งท่านมาท่านพระอาจารย์มหาวรพจน์นี่แหละท่านบอกว่าถ้าใครฝึกแบบนี้ได้นะอย่าไปดึงพลังงานจากจักรวาลมานะเพราะว่าพลังงานจักรวาลน่ะเดี๋ยวพลังงานคลื่นความมืดดำน่ะในจักรวาลมันจะไหลมาเข้าตัวเราได้และทำให้ ร่างกายเราสังขารเราเนี่ย ทรุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ดีมีมันก็เหมือนโลกเรานะคะเวลาเราดึงพลังงานมาเนี่ยถ้าใคร ในกรณีคนที่เปิดจักระเป็นนะ เปิดจักระได้นะคะดึงพลังงานได้มันก็เหมือนโลกเราเนี่ยเวลามันก็จะมีคลื่นทั้งคลื่นพลังงานที่ไม่ดีและดีอยู่ในอากาศที่เรามองไม่เห็นเนี่ยฉะนั้นเวลาเราดึงเข้ามาเนี่ยมันจะมาหมดเลยฉะนั้นเนี่ยนี่แหละค่ะท่านถึงให้เน้นเฉพาะ พลังของพุทธคุณเวลาเราภาวนาเราก็ดึงเฉพาะพลังงานพุทธคุณมาเหมือนที่เราบอกแล้วค่ะว่าคิดถึงพลังงานด้านใดพลังงานด้านนั้นก็จะมา เนี่ย ท่านบอกว่าพระมหาวรพจน์ท่านบอกว่าคนในยุคนี้เล่นอะไรกันเยอะเล่นของเล่น พลังงานต่างๆเล่นอะไรกันเยอะมากแล้วทีเนี้ยก็ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็ตามหรืออยากพิสูจน์อะไรก็ตามว่ามันมีพลังงานแบบนี้จริงไหมก็ดึงเข้ามามั่วกันหมดเลยท่านบอกว่าท่านน่ะต้องแก้ให้หลายคนละคือปรับนะคะปรับธาตุนะง่ายๆปรับธาตุปรับพลังงานในร่างกายของคนคนนั้นท่านบอกว่าคนที่ปฏิบัติส่วนมากใครที่ทำไม่เป็นน่ะก็จะ ไปดึงพลังงานพวกนี้มาในกรณีของคนที่ดึงเป็นนะคะแต่ถ้าเราสวดมนต์ปกติธรรมดาภาวนาธรรมดาเนี่ยเป็นพลังงานพุทธคุณเนี่ยไม่ต้องกลัวนะไม่มีอะไร ทำร้ายเราได้นะคะเนี่ยแหละค่ะก็เลยตอบคุณคนนี้ไปว่า อย่าดึงพลังงานด้านนอกเข้ามาให้วนอยู่กับเนี่ย สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันไม่หายนะถ้าเรามาสวดปฏิบัติภาวนาเนี่ยมันจะยังอยู่แบบนั้นแหละ มันจะเหมือนเราไปกระตุ้นของเก่าที่เรามีอ่ะแต่ว่าเราแค่ไปดึง เอาใช้สิ่งที่เรามีไปดึงพลังงานพุทธคุณมาเราไม่ต้องเอาอย่างอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ โอเค ถ้าใคร ถ้าเดี๋ยวแนะนำนะคะถ้าใครมีพ่อแม่ที่แก่ๆแล้วที่เขาแบบไม่สามารถท่องยาวๆได้แล้วให้ไปท่องพุทโธพุทโธนะบอกพ่อบอกแม่เราว่าเนี่ยแม่เนี่ยนอนลงไปปุ๊บท่องพุทโธพุทโธนะจนหลับไปอะไรเงี้ยกล่อมบอกเขาไปแบบนี้นะคะเพราะว่าให้จิตแม่จิตพ่อมีที่ยึดเวลา ถ้าเราจะลาโลกไปเรายังรู้เรายังติดพุทโธยังติดอยู่ในจิตเราหรือว่าเวลาเราหลับไปแล้วเราไม่ได้ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเราก็ไปในที่ที่แบบ ภูมิที่ดีเอาง่ายๆนะคะเนี่ยค่ะก็ ง่ายนะคะสั้นแล้วก็ง่ายแล้วก็จำได้ง่าย แล้วก็ได้ผลที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะพุทโธคือพุทธเจ้านะคะท่านบอกว่าเงี้ยเป็นหัวใจพระพุทธเจ้า โอเคมีพี่คนนึงถามว่าเนี่ยคุณหน้าพระแตกจะต้องทำยังไงคะดิฉันเคยฟังหลวงตาบอกว่าถ้าพระผงที่แตกเนี่ยคือพี่เขาบอกว่ามีเพื่อนส่งพระผงมาให้แล้วมันแตกไงคะในการส่งของไปรษณีย์อะไรเงี้ยมันแตกแกเลยบอกว่าจะทำยังไงก็เลยบอกว่าเคยฟังหลวงตาบอกว่าท่านบอกว่าให้เก็บไว้เวลาเขาไปหล่อพระกันที่ไหน ก็เอาเนี่ยพระผงเนี่ยไป ร่วมหล่อกับเขาคือเขาจะบดนะคะบดท่านบอกว่าบดแล้วก็จะเอาไป ปั้นหรือเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยตามวิธีการของเขานั่นแหละค่ะ ก็เก็บไปก่อนนะคะ โอเคมีพี่ท่านนึงบอกว่าสวดติดต่อมาหลายเดือนแล้วแต่รู้สึกว่ามีสิ่งต่างๆมาบีบคั้นเรามากเหมือนจะทนไม่ได้เลยค่ะอะไรเงี้ยเจ้ากรรมนายเวรเยอะมาก ขอขมานะคะขอขมากรรมแล้วก็บอกว่า กรรมใดที่เคยทำที่ดิฉันเคยทำกับคุณไว้หรือทำกับท่านไว้อะไรเงี้ยตอนนี้ดิฉันได้รับรู้แล้วว่าความเจ็บปวดความทรมานเป็นแบบใด ขอ ขมาเขาแล้วก็บอกว่าดิฉันจะทำ แผ่บุญแผ่กุศลให้ท่านตลอดไปชั่วชีวิตนี้อะไรเงี้ยขอให้ท่านจงได้รับอะไรอย่างเงี้ยก็ ตั้งจิตแบบนั้นแล้วก็ทำให้เขาทุกวันทุกวันทุกวัน เขาก็จะตอนแรกยังไม่รับหรอกอาจจะยังไม่รับถ้าโกรธมากๆยังไม่รับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็แบบ เห็นความตั้งใจดีของเราจริงๆเราจำไม่ได้นะคะว่า ภูมิก่อนชาติก่อนเราทำอะไรมาเราเคยใจร้ายใจดำขนาดไหนเราจำไม่ได้เนาะฉะนั้นชาติเนี้ยเมื่อรู้สึกตัวแล้วได้มาปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยสวดมนต์ภาวนาเนี่ยแหละค่ะใช้เวลาโอกาสเนี่ยให้เป็นประโยชน์ที่สุดเนาะนั่นแหละ ถ้าเขาโกรธเรามากๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเจ้ากรรมนายเวรมันมีเยอะนะคะ <laughs> แม้แต่ตัวเราเองก็เหอะแม้แต่ตัวดิฉันเองก็เหอะก็คงคิดว่าน่าจะมีแบบ เยอะ เราไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรตนใดจะเข้ามาในช่วงใดฉะนั้นเนี่ยเราสร้างภูมิคุ้มกันสร้างบุญกุศลคุ้มกันเราตอนเนี้ยตอนที่เราแบบ ได้มาแบบตั้งจิต ภาวนาสวดภาวนาปฏิบัติธรรมเนี่ยตั้งไว้แล้วแล้วเนี้ยก็แผ่ให้เขาไป เขาจะได้แบบนั่นนะคะเขาจะได้แบบอภัยให้เราเนาะนั่นแหละ ทำไปนะคะทำไปเรื่อยๆเนาะถ้าใครถ้าทำไปสักระยะหนึ่งแล้วหยุดเนี่ยหลวงตาบอกว่ามันเป็นกรรม ที่ดึงเขาให้ออกไปคือไม่ให้ปฏิบัติต่อเพื่อจะได้แบบถ้าเราคิดในแง่ดิฉันคิดนะในแง่ของดิฉันเองดิฉันว่า ดึงเขาออกไปเพื่อไม่ให้ปฏิบัติต่อเพื่อจะได้แบบ เข้ามาเอาคืนได้ง่ายๆไม่มีบุญรักษาอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็ต้องสู้กัน สู้กันไปก็คือเนี่ยแหละเอาความดี เข้าแลกเอาความดีคืนไปให้เขาอะไรเงี้ย มีป้าท่านหนึ่งบอกมานานแล้วเนี่ยคุณป้าอยู่อุบลเนาะป้าบอกว่าเนี่ยน้องนาฏ เนี่ยลูกเนี่ย คุณนาฏ น้องสาวป้าเนี่ยเขาสวดพระคาถาเงินล้าน จริงจังมากจริงจังมากกว่าพระคาถาที่ป้าแนะนำให้สวดพระคาถามหาจักรพรรดิก็บอกไม่เป็นไรค่ะป้าก็สวดคู่กันไปอะไรเยอะน้อยก็แล้วแต่ ขอให้แต่ปฏิบัติแกเลยบอกว่า น้องสาวเนี่ย อายุเยอะแล้วนะคะอายุเยอะแล้ว50กว่าแล้วมั้งน้องสาวของป้าเนี่ย บอกว่าหุงข้าวนะหุงยังไง หุงข้าวนะหุงยังไงก็กินไม่หมดกินกัน3คนมั้งในบ้านนะ หุงแค่เขาบอกว่าเขาหุงแค่2ถ้วยกาแฟนะทองถ้วยกาแฟเล็กๆค่ะคิดว่าน่าจะเป็นมานะเขาบอกว่าถ้วยกาแฟหุงยังไงก็กินไม่หมดทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนที่เขาหุงเนี่ยไม่รู้ว่าเขาสวดมนต์ด้วยหรือเปล่านะ เอาจริงๆนะคะพระคาถาเงินล้านเนี่ย ดิฉันน่ะเชื่อมากเลยเพราะว่าดิฉันเคยเห็นเงินที่มันงอกออกมาเหมือนที่เงินออกลูกที่ฉันเคยเล่าอ่ะดิฉันก็แบบเชื่อสุดจิตสุดใจอยู่นะคะเพราะว่าเงินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะออกลูกได้หรือว่าไม่สามารถที่จะเพิ่มได้แล้วทำไมมันเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ก็เลยแบบสิ่งที่ป้าเล่ามาบอกว่าเนี่ยหุงข้าวเนี่ยหุงยังไงก็กินไม่หมดอันเนี้ยเชื่อดิฉันเคยบอกแม่ว่าแม่เวลาเก็บเกี่ยวข้าวหรือว่าเวลาไปไร่ไปสวนไปนาเนี่ยไปเอาแกไปชอบไปเอาหญ้าให้ข้าวต้นข้าวต้นอะไรเงี้ยคือแม่ก็สวดมนต์ไปนะสวดพระคาถาเงินล้านไปขอให้ผลผลิตออกมาดีเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย เวลาเขาเกี่ยวข้าวหรืออะไรเงี้ยเวลาสีข้าวอะไรเงี้ยก็สวดพระคาถานะเวลา เอาข้าวขึ้น ยุ้งขึ้นเล้าอะไรเงี้ยก็สวดพระคาถานะเราเชื่อว่าเอาง่ายๆเราเชื่อว่าข้าวมันเนี่ยจะเอาไปสีทุกวันหรือทุกอาทิตย์ทุก2อาทิตย์เนี่ยมันจะไม่หมดง่ายมันจะกินอยู่อย่างนั้นละค่ะมันก็จะหุงอย่างนั้นแหละคือไม่ให้เราอดไม่ให้เราอยากนะเอาง่ายๆดิฉันเชื่อแบบนั้นนะก็บอกแม่แนะนำแม่แบบเนี้ยใครจะลองไปทำก็ได้นะคะคือ เราก็รู้แหละว่าเราเอาไปสีกี่สอบอะไรเงี้ยเอาง่ายๆนะสีกี่สอบแล้วก็ต้องกินได้กี่วันแต่ เราลืมสังเกตบางทีถ้าเราสวดพระคาถาไปนี่เราลืมสังเกตว่าทำไมมัน ข้าวมันหุงไม่หมดสักทีหรือว่าข้าวกระสอบเนี้ยทำไมมันกินได้นานจังเลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นอาการแบบเนี้ยค่ะ เหมือนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดสมัยก่อนนั่นแหละค่ะที่ลูกศิษย์ท่านแบบ ขายข้าวสารนะคะที่บอกว่า ข้าวเหมือนตักมาเขาก็ต้องดูใช่ไหมคะว่าเอ้ยมันเหลือขนาดไหนจะต้องขายได้กี่วันอะไรเงี้ยแต่เหมือนข้าวมันไม่พร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะถ้าใครปฏิบัติจริงๆดิฉันเชื่อว่าเห็นผลดีเลยแหละ ลองดูนะคะ โอเค พี่คนนึงบอกว่าผมสวดจักรพรรดิมาได้ เกือบปีในระหว่างที่ผมสวดไม่มีอาการอะไรสวดแรกๆนะไม่มีอาการอะไรแต่ พอสวดได้สักระยะมีอาการ หน่วงที่จมูกดั้งจมูกหน้าผากขมับและตอนเนี้ย ก็จะมาหน่วงที่หน้าผากและก็ดั้งจมูกอาการแบบเนี้ยเป็นยังไง เป็น ที่เราเคยเล่าไปแล้วนะพี่เขาอาจจะไม่ได้ฟังอาจจะเป็นคนใหม่นะคะ เป็นอาการของการรวมของจิตจาก การเกิดสมาธินะคะท่านบอกอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่เคยกำหนดเลยมันจะเกิดหน้าที่ใดของร่างกายก็ได้เกิดตรงปลายนิ้วก็ได้เกิดตรงฝ่ามือก็ได้ดิฉันเคยเกิดปลายนิ้วเกิดตรงฝ่ามือตรงกลางฝ่ามือก็ได้หรือเกิดตรงดั้งจมูกแต่ดิฉันเคยเป็นเกิดตรงปลายจมูกตรงดั้งจมูกแล้วก็ เกิดตรงนี้ตรงกระหม่อม คือ ให้เรากำหนดเอาท่านบอกว่าให้เรากำหนดเอาว่าเราจะเอาตรงใดตรงที่ไหน บางคนหน่วงเยอะๆตรงขมับเนี่ยปวดหัวก็ไม่ดีท่านก็เลยแนะนำเคยฟังพระอาจารย์ท่านแนะนำ จำไม่ได้หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเยือนท่านบอกให้ เอาลงตรงช่องท้องค่ะเหนือสะดือขึ้นมา สักคืบหนึ่งหรือเปล่าคะนั่นแหละค่ะแล้วท่านบอกว่าตรงเนี้ยมันพื้นที่มันเยอะมันไม่มีผลกับ คือมันโล่งอ่ะมันโล่งอะไรไงมันไม่มีผลกับการปวดหัวหรือว่าตรงกระหม่อมมันก็รู้สึกกดเราให้ปวดหัวอะไรเงี้ย แต่ดิฉัน ทุกอย่างที่ดิฉันมาเนี่ยดิฉันเคยฝึกการเปิดจักระที่เล่าให้ฟัง แล้วดิฉันกำหนดจากตรงนั้นเลยตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาดิฉันกำหนดตรงบางคิ้วเกิดจักระตรงจักระที่6นะคะตรงนี้เป็นจักระที่6ก็เลยกำหนดตรงนี้มามันก็เลยเกิดตรงนี้ อย่างเดียวเลยตอนนี้นะคะตอนนี้มันจะเกิดตรงนี้อย่างเดียวถ้าเราปฏิบัติไปนานๆปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละค่ะ ปฏิบัติอะไรเงี้ยสมาธิหรือสวดมนต์อะไรก็ตามเนี่ย ต่อให้วันนั้นเราไม่สวดมนต์อะไรก็ตามหรือไม่ได้ต้องสวดอะไรกันมันจะเกิดขึ้นมาเองถ้าสมมุติว่าเราเพ่งอยู่กับงานหรือว่ามีจิตจดจ่ออยู่กับงานมันก็จะเกิดขึ้นมันมาเองโดยที่แบบไม่จำเป็นต้องท่องพระคาถามันก็เกิดเองเพราะว่าเวลาเรามีสมาธิกับสิ่งใดอะค่ะ การรวมของจิตมันก็เกิดขึ้นได้ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ให้พี่ไปกำหนดนะคะพี่จะเอาตรงใดที่รู้สึกโล่งที่สุด รู้สึกโล่งเบาที่สุดเนาะ มีป้าคนหนึ่งเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโอ้นาน ป้าคนนี้ แกเล่าให้ฟังนานมากแล้วจำได้แกมาเขียนเพิ่งมาเขียนคอมเมนต์แกบอกว่าหมู่บ้านที่แกอยู่เนี่ยแล้วข้างๆหมู่บ้านมันจะเป็นป่าแล้วทีเนี้ยมันจะมีหมาจรจัดไปอยู่ตรงนั้นแล้วทีเนี้ยเขาคนก็เลยเอาอาหารไปให้มันกินป้าก็เอาอาหารเป็นคนนึงในกลุ่มนั้นเอาอาหารไปให้มันกินมันก็เลยหลายตัวขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้มาเข้ามาในหมู่บ้านมั้งแกบอกอย่างเงี้ยมันชอบเดินอยู่ข้างถนนแล้วก็ตรงป่าตรงที่มันอยู่แต่มันมียามหน้าหมู่บ้านนะชอบไล่ยิงหมาแกก็เลยมาถามว่าเนี่ยจะทำยังไงคะเนี่ยจะ สงสารหมาจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า ป้าคะถ้าป้าอยากให้หมามันอยู่ แล้วคือด้วยความสงสารที่ยามคนนี้แกอาจจะเป็นคนจิตใจแกอาจจะโหดร้ายไปสักระยะสักนิดนึงอ่ะเพราะว่าทั้งที่หมามันไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้านที่เขาอยู่แต่ว่าแกก็แบบไปไล่ยิงมันไปไล่ตีมันอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยบอกว่าแนะ <laughs> ลองแนะนำว่าลองสวดมนต์ให้เจ้าที่นะตรงนั้นนะคะตรงที่ป้าไปให้อาหารหมาว่า ถ้าเจ้าที่อยากได้บุญกุศลขอให้ยามคนนี้นะไม่ได้อยู่ที่นี่นะเพราะว่าให้ยามคนนี้ได้ ไม่ได้มาทำร้ายสัตว์ทำอะไรอย่างเงี้ยคือ ก็แนะนำไปก็ไม่รู้ว่าแกจะได้ผลหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแกมาเขียนเล่าให้ฟังว่าเนี่ยป้าสวดอยู่3 เดือนแล้วยามคนนั้นก็ถูกเลิกจ้างไปอะไรเงี้ยคือถ้าอยู่ด้วยกันอย่างดีมันก็มีปัญหาหรอกแต่เนี่ยแกไปไล่ยิงหมาแกไปไล่ตีหมาแกไปไล่แบบ แก เอาง่ายๆแกไม่มีอาจจะไม่ค่อยมีเมตตาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า มันก็ไม่ได้แบบมาทำร้ายมันทำความเดือดร้อนให้คนในหมู่บ้านป้าเขาพูดอย่างนี้นะคะมันอยู่กันคนละที่นะมันห่างกันพอสมควรอยู่อะไรเงี้ย นั่นแหละแกมาเล่าให้ฟังแกบอกว่าเนี่ยคุณนาฏเอาเรื่องนี้ไปเล่าสิอะไรเงี้ยก็เลยนั่งคิดอยู่เอ๊ะเรื่องอะไรที่ว่าหมาไล่ที่ ว่ายามไล่ยิงหมาก็เลยนั่งคิดอ๋อมันหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วน่าจะเกินครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยค่ะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่า แกก็ เอาไปทำจริงๆแล้วแกก็บอกว่ามันได้ผลจริงฮะ โอเคมีพี่คนหนึ่งนะคะเล่าให้เราฟังว่าพี่คนนี้ก็สวดภาวนามานานแล้วทีเนี้ย แต่ก่อนแกน่าจะอยู่พัทยาแหละแกทำงานนวดอยู่ทีเนี้ยแกกลับบ้านแล้วทีเนี้ยช่วงมันซบเซานะโควิดแกก็เลยไปทำงานนวดอยู่ในอำเภอที่แกอยู่แกก็สวดมนต์ภาวนาทุกวัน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 ทำนวดลูกค้าไปก็สวดภาวนาไปเนี่ยพี่คนนี้ทำติดอยู่ในจิตแล้วนะคะ แกก็สวดแผ่ไปเรื่อยแกบอกว่ามีอยู่คืนนึงมันเป็นความฝันฟังสนุกสนุก มีอยู่คืนนึงฝันว่าคนน่ะนั่งรอรถอยู่ในบขส.เก่าๆแล้วมีรถเมล์จอดอยู่คนนั่งเยอะมากเลยทีนี้แกก็เลยเข้าไปถามเขาว่า จะไป เหมือนประมาณว่ารถคันแค่นี้รถแค่คันเดียวจะไปกันหมดเหรอทำไมคนเยอะจังเขาก็เลยบอกว่าไปกันหมดอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยมาเล่าให้เราฟังว่าอ๋อคุณนาฏหรือว่าเป็นที่เราสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาทุกวันเขาแบบเหมือนเขาคงได้รับบุญแล้วก็เลยแบบ ถึงเวลาต้องไปแล้ว เนี่ยเวลาเราสวดไปนานๆนะคะเวลาเรา ดิฉันเข้าใจพี่เขาเพราะว่าเคยฝัน มันจะไปเป็นคันรถเลยค่ะหรือว่าไปแบบเหมือนที่ดิฉันฝันนะคะเป็นแบบขบวนรถไฟแบบยาวมากยาวแบบสุดลูกหูลูกตานะเวลาเราสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราจะฝันแบบเนี้ยไปรถทัวร์บ้างไปรถเมล์บ้างไปรถ ไปเครื่องบินบ้างหรือไปรถไฟบ้างจะเป็นประมาณนี้ค่ะเนี่ยดิฉันก็เชื่อว่าน่าจะได้ปรับภพภูมิเพราะว่าพี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราสวดมนต์ให้เขาเขาได้ปรับภพภูมิแล้วมั้งคะอะไรเงี้ยไปตามเวรตามกรรมเขานะคะปรับภพภูมิไม่ใช่ว่าเราไปสามารถส่งเขาได้นู่นนี่นั่นภูมิ ชั้นนู้นชั้นนี้ชั้นนั้นไม่ใช่ก็ไปตามกรรมเขาคือพวกนี้อาจจะเป็นพวก สัมภเวสีตกภพภูมินะคะมาหลายปีตายก่อนอายุขัยแล้วอยู่ในโลกวิญญาณอะไรเงี้ยนะคะ พระมหาวรพจน์ท่านก็พูดนะคะว่ายุคนี้ คนตกภพภูมิเยอะมากเลยเพราะว่าตายก่อนอายุขัยท่านบอกว่าโอ้ยเยอะจนแบบ เหลือประมาณน่ะ เหลือแบบไม่สามารถนับได้ ขนานับน่ะเยอะมากท่านบอกเงี้ยก็เลยบอกโอ้ยพูดเหมือนหลวงตาเลยแฮะว่า ยุคนี้คนตกภพภูมิเยอะ ยุคนี้หมายถึงว่า ยุคนี้แหละค่ะ <laughs> ยุคที่เราอยู่เนี่ยค่ะยุคพุทธศาสนาเนี่ยค่ะนี่แหละค่ะก็คืออย่างว่านะคะตายก่อนอายุขัยก็ติดอยู่ภพภูมิทับถมกันเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ละที่เนาะอยู่ที่ว่าที่นั้น มีอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ โอเค เนี่ยแหละค่ะ จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง โอเคเรื่องพี่คนนี้ให้ฟังแล้วกัน มาพี่แกเล่าให้ฟังเมื่อวานแกบอกว่า แม่แกเนี่ยแกบอกว่าแม่แกเนี่ยเป็นคนแบบปฏิบัติธรรมนี่แหละค่ะชอบสวดมนต์ไหว้พระอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ทำบุญทำทานกับคนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่แบบยัง ตั้งแต่แกเห็นแกว่าตั้งแต่แกเห็นเนี่ยมาเนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยแกก็เห็นแม่แกทำแบบนี้มาเรื่อยๆแกบอกว่า มีอยู่วันหนึ่งแม่แกเนี่ยนั่งรถไปกับลูกสาวแล้วก็ลูกเขยมั้ง แล้วทีเนี้ยเขาขับรถไปนะคะขับรถไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนรถน่ะมันไปเหยียบอะไรคึกแบบเหยียบ มันน่าจะเป็นอาการแบบแตกโป๊ะนะคะเหยียบแล้วทีเนี้ยเขาแบบกลางคืนไม่มองไม่เห็นเขามองไม่เห็นกันเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรเขาก็ไม่ได้จอดนะคะเขาก็ขับไปเรื่อยเลยเนี่ย แกเลยบอกว่ากลางคืนมาน่ะ แม่แกน่ะฝัน พวกเนี้ยเขาจะ แม่แกน่ะฝันว่ามีผู้ชายแก่มากแก่มากแล้วทีเนี้ย มาบอกแกบอกว่า ขอบผมเนี่ยขาวหมดเลยนะคะแกบอกดูและดูหน้าดูตาดูทรงแล้วรู้ว่าหลายร้อยปีน่ะมาบอกแกว่าขอบคุณมากนะที่ปลดปล่อยเขาเพราะว่าเขาติดอยู่ไม่สามารถไปไหนได้ติดอยู่กับ รูปลักษณ์แบบนั้นคือใช้กรรมนะง่ายๆใช้กรรม เขาถึงเวลาเนี่ยเขาบอกว่าขอบคุณที่มาปลดปล่อยเขาคือพวกเนี้ย ดิฉันเชื่อพวกเนี้ย เขาอ่ะ จะ ต้องคอยคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันที่แบบทำบุญกุศลด้วยอะไรเงี้ยแล้วมาปลดปล่อยในช่วงที่เขาหมดเวรหมดกรรมแล้วอะไรเงี้ย คือเหมือนที่ดิฉันเล่าให้ฟังใช่ไหมคะว่าดิฉันเคยฟังพระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ใช่ว่าตายไปแล้วก็จะเป็นวิญญาณเต่าเหมือนเดิมก็คือกลายร่างมาเป็นคนเพราะว่าตอนที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็คือเป็นวิญญาณ รูปลักษณ์เป็นคนเป็นวิญญาณแล้วคราวนี้เวลาเราจะเข้ารูปลักษณ์ใดเราจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบใดเนี่ยเราจะต้องแบบเข้าไปวิญญาณเราต้องเข้าไปนะตรงของรูปลักษณ์ของสิ่งนั้นแล้วก็ มาคลานสี่ขาหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านพูดอย่างเงี้ย เนี่ยที่ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าอ๋อเป็นอย่างที่ เราได้ยินแม่เราเล่าหรือว่าใครหลายท่านเล่าหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านเล่าว่าเมื่อหมดวาระของพวกนี้ใช้เวรใช้กรรมหมดแล้วก็ออกจากร่างของตรงนั้นมาก็คือก็ไปตามเวรตามกรรมตามภูมิที่เจ้าของต้องที่ตัวเองจะต้องไปแล้วอะไรเงี้ยนี่แหละแกเลยบอกว่าเนี่ยแม่พี่แบบ มาเล่าให้พี่ฟังแบบนี้พี่ก็เลยอยากให้นาฏเอามาถ่ายทอดว่าเรื่องแบบนี้เป็นมีจริงนะเรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องต้องไปใช้กรรมใช้เวรในรูปลักษณ์แบบใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะเชื่อให้เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเนาะ โอเค เดี๋ยวส่งท้ายด้วยเรื่องของ แมวแล้วกัน <laughs> จำได้ไหมคะที่ดิฉันบอกว่าถ้าบ้านใครสวดมนต์ภาวนาเยอะๆๆๆแล้วเรามีหมาแมวถ้าเขามาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราบ่อยๆๆๆเขาจะ หมดเวรหมดกรรมในการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเร็วขึ้น แมวดิฉันแมวตัวน้อยเนี่ย เกิดมาได้สักประมาณ 5-6 เดือน มันก็อยู่ปกติดีนะน่ารักมากเลยค่ะและทีเนี้ย เหมือนทุกครั้งที่ดิฉันสวดมนต์ภาวนาอยู่สวนเนี่ยสวดในใจนี่แหละเหมือนมันก็จะมาคลอเคลียเราหรือมันเตือนตามเราหรือว่าเวลามันนั่นเหมือนมันรู้นะว่าเราสวดมนต์ในใจค่ะมันจะมานั่งอยู่ใกล้หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันมาอนุโมทนาบุญกับเราว่าหรือว่ามาสวดร่วมกับเราอะไรเงี้ยณวันหนึ่ง มันป่วย เราก็เลยมันป่วยด้วยกันมีพยาธิเยอะเราก็เลยไปซื้อยามาให้มันแล้วก็เม็ดหนึ่งเนี่ยเราแบ่งเป็น4ส่วนเราก็ให้มันกินแค่ส่วนเดียวหมอบอกนะคะ หมอสัตว์บอกว่าให้กินแค่ส่วนเดียวแล้วก็ให้มันกินส่วนเดียวมันก็ไม่ดีขึ้นหลังนั้นมันก็เริ่มป่วยไม่กินอาหารไม่กินนมอะไรเงี้ยมันเวลามันนั่น เราก็เอามันไว้สวนใช่ไหมคะเราก็กลับมาอพาร์ตเมนต์เราเนี่ยเราไปวันหนึ่งเราไม่เห็นมันแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็ว่าเอ๊ะมันหายไปไหน ก็ไปอีกไปบ่อยๆขึ้นก็ไม่เห็นมันเราก็เลยว่าสงสัยมันตายแล้วล่ะ มันคงไปตายที่อื่นแมวแม่บอกว่าพวกหมาแมวเวลามันจะตายนะ มันจะ ไปหลบมันจะไม่ให้เราเห็นมันจะไปหลบ นะมุมที่แบบไม่มีใครสามารถมองเห็นนะโดยเฉพาะแมวนะคะมันจะไปไกลมากเลย และทีเนี้ยมีอยู่คืนหนึ่งแฟนบอกว่าน่าฉันฝันเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเช้านะคะฉันฝันว่าฉันไปสวนและทีเนี้ยแมวตัวเนี้ยแมวตัวที่เราเลี้ยงเนี่ยค่ะตัวที่มันหายเนี่ยมันวิ่งมาแล้วมันบอกว่า คุยกันทางจิตมันวิ่งตามเขามาแล้วมันบอกว่า เนี่ยฉันป่วยมากเลยเธอรู้ไหมและทีเนี้ยตอนเนี้ยฉันหายแล้วนะมันพูดอย่างเงี้ย แมวตัวเล็กๆนะพูดทางจิตกับเจ้าของค่ะว่าตอนนี้ฉันหายแล้วนะฉันดีขึ้นแล้วฉันหายแล้ว เหมือนมาบอกเราอะค่ะและทีนี้แฟนก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าหน้าฉันฝันเห็นมันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอ๋อสงสัยมันไปแล้วล่ะถ้างั้นน่ะมันคงไปภพภูมิที่มันดีแล้วที่มันหมดเวรหมดกรรมจากการกายสังขารเป็นแมวแล้วคงได้ไปเปลี่ยนภพภูมิแล้วถ้ามันมาบอกแบบเนี้ย เนี่ย ก็เลยบอกว่า เนี่ยค่ะ เวลามันจะไปพวกเนี้ยเวลามันมาอนุโมทนาบุญกับเราบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะเปลี่ยนได้เร็วขึ้น ไปอยู่ในภูมิใหม่ได้เร็วขึ้นคือมาใช้เวรใช้กรรมนะในรูปลักษณ์ของแต่ละอย่างเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะหมาแมวหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีชีวิตนะคะที่เป็นสัตว์ ไม่ใช่แบบ ถ้าเป็นพวกมดพวกอะไรเนี่ยท่านจะบอกอีกเป็นอีกแบบนึงนะคะแต่ถ้าเป็นพวกเนี่ยยังมีจิตวิญญาณแบบนั่นอยู่อะไรเงี้ย โอเคค่ะยาวมากเลยนะคะก็ เล่าให้ฟังสนุกๆนะคะถ้าอะไรดีก็ <laughs> นำไปปฏิบัตินะคะก็ฟังกันสนุกๆไป เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะหาเรื่องใหม่มาเล่านะคะก็วันนี้อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านหรือทุกท่านญาติธรรมทุกท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ ก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นประโยชน์แก่ตนเองและประโยชน์กับสิ่งรอบข้างสิ่งที่เราอยู่อาศัยด้วยภพภูมิต่างๆด้วยโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ